สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ เขตดอนเมือง กรุงเทพนะครับ ก็ใกล้ๆกับเขตสายไหมใช่ครับมันไม่ได้อยู่ฝั่งวิภาวดีอยู่ฝั่งพหลโยธิน นะก็มาดู เครื่องบิน นะห้าลำด้วยกันนะครับผม เริ่มจากลำแรกครับเรือป สี่จี เรือปเรือป สี่จี ใช่ครับใช่ เนี่ยครับลำนี้เลยนี่ สวยมากๆนะครับ เรือป สี่จี โอ้สวยมาก เรือป สี่จี ใช่ครับ อ่าปีกชั้นเดียวเป็นเครื่องบินหนึ่งในสองแบบแรกของประเทศไทยที่จัดซื้อจากประเทศฝรั่งเศสนี่ชื่อเลยออกแนวฝรั่งเศสนิดนึง นี่ครับเรียบร้อยไปแล้วครับลำแรกต่อไปครับลำที่สอง นี่ลำแรกนะครับ ลำที่สองครับลำนี้ครับ มีชื่อว่า เบรเก้สาม <coughs> นี่ครับโอ้โห เบรเก้สาม สวยมากๆนะครับ เบเก้ปีกสองชั้นหรือเบเก้สามเป็นเครื่องบินหนึ่งในสองแบบแรกของประเทศไทยที่จัดซื้อจากประเทศฝรั่งเศส เช่นเดียวกับอ่านีโอปอลนะครับแต่ว่าสองแบบที่เราเห็นนี้ก็คือมาจากฝรั่งเศส นะเป็น เครื่องบินหนึ่งในสองแบบแรกของประเทศไทยที่จัดซื้อจากฝรั่งเศสใช่ครับเนี่ยครับที่เห็น โอ้สะท้อนพื้นเลยนะ สวยมากๆอ่ะสองแบบนะครับเรียบร้อยไปแล้วที่แบบที่สามครับ ปริพัฒน์ปฏิบัตราก็คือ อ่าบริพัตรนะครับ ใช่บริพัตร นะครับโอ้โหแบบ ยาวมากๆ ยาวมาก นี่ บริพัตรเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบที่สอง ใช่ เป็นเครื่องบินแบบแรกที่ออกแบบและสร้างโดยคนไทย ใช่นะครับแบบแบบแรกโดยคนไทยอืม อ่า โอเค เครื่องบินขับไล่แบบที่ห้าประชาธิปก โอ้โห นี่ สวยมากๆ นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ วี เก้าสิบสาม เอส Corsair นะครับ แล้วก็แบบที่ห้าครับ Curtiss Hawk สาม ใช่ครับ เป็นเครื่องบินขับไล่แบบที่สิบ สวยมากๆนะครับ โอเค สนใจก็ลองมาเยี่ยมชมกันได้ที่ พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศดอนเมืองกรุงเทพครับ โอเค ปิดเบรกช่วงแรก ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ